สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นี่เองนะครับ วันนี้เราอยู่ในเครื่องกับคอมราคา 15,000 เน้นราคาที่มันจับต้องได้
อ่าฮะ
ราคาเบาๆ แต่ต้องบอกว่าประสิทธิภาพนั้นต้องเป็นไปตามราคา ดังนั้นเครื่องนี้ 15,690 จาก iHAVECPU Ryzen 5 5500 เนี่ย 6 Core 12 Thread
สองครับผม
Turbo 4.2 ที่เป็นการ์ดจอวันนี้จะเป็นตัว Palit ตัว Storm X ตัว6 กิกนั่นเองครับ RTX 3050 เห็นปะมี DLSS แต่ไม่มี Frame Gen เกมแรก Call of Duty Multiplayer ตรงนี้ครับ
ครับ
ปรับความละเอียดเป็นอะไร Ultra Q AR 3 Frame Gen อีเหี้ยรอด เฮ้ยโอเค โอเคแล้ว งบเท่านี้โอเค 60% ไอ้60 องศาการ์ดจอ 100%กินไฟไม่เกิน 70 วัตต์
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ CPU เย็นเจี๊ยบ 52 53%ตรงนี้นะครับ frame rate อยู่ประมาณโอ้100กว่าเฟรมนี่ถือว่าได้นะคิว Forza 5 Full HD ปรับภาพเป็น High ว่ะ 99 เฟรมครับ เนาะ
รุนแรงจัง
พลังดิบนะ ก็ถือว่าโอเคป่ะสำหรับ3050นะแค่นี้ดีแล้วนะครับ โอเค ปรับ High นะ 120 เฟรม ต่อไปครับ Black Myth Wukong นั่นเองครับ
เยี่ย
Black Myth Wukong ตรงนี้ฮะ ปรับกลางว่ะ
ครับ
ปรับกลางเปิด AR3 Frame Gen อันนี้น่าจะรอดอยู่
อืม
อันนี้คือ Black Myth Wukong นะ
อ่าฮะ
Full HD FSR Frame Gen ปรับกลาง Medium ก็เล่นได้คิวไม่แย่นะ
อืม
80 เฟรมตรงนี้ แต่ต้องพึ่ง frame gen อยู่แล้วพลังดิบไม่รอด
ใช่ครับ
อธิบายอย่างนี้ดีกว่านะครับ ตีบอสกันนะมันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะหยาบบ้างอะไรบ้างตามราคาของมัน แต่ผมมองว่า frame rate ระดับนี้กับราคาระดับนี้ แล้วปรับกลางสำหรับ Black Myth Wukong ถือว่าเล่นได้นี่ถือว่าไม่แย่แล้วนั่นเองฮะประมาณ 70-80 เฟรมสำหรับ Black Myth Wukong ต่อมา Ghost of Tsushima ครับ
ครับ
นี่ปรับ Very High นะไอคิว
ครับปรับสุด
ปรับสุดนะ
เดี๋ยวอาสามเฟรมเจ็ด
L3 Frame Gen นะ ปรับ Very High นะ โอ้โห frame rate ไอ้เชี่ย100 กว่าเฟรมไม่ได้แย่หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่แย่นะคิว
ครับดีเลย
ดีเลยนะแต่ว่า
ถ้าเทียบกับราคานะ
ถ้าเทียบกับราคา แต่ต้องบอกว่ายังไงก็ต้องพึ่ง FSR พลังดิบรอดยากมาก ต่อมาถ้าเป็น Valorant ครับท่านผู้ชมครับ Deathmatch ครับ ผมว่า frame rate ไม่ต่างครับเป็น Full HD ปรับสุดครับโอเค
อืม
โอ้ย frame rate โอเคได้คิว
อุ้ย
โอเคนะโอ้ย
โอเค
work ไอ้เชี่ยไม่ใช่ไม่แรงแรงนะ Full ที่ปรับสุดเนี่ย เฮ้ย200กว่าก็ไม่แย่นะคิว เชี่ยเอาจริงไม่หมาไม่กระจอกเลข2ปลายนะ
ครับ
เออ ต่อไปครับ PUBG PUBG Player Unknown Battleground ครับคุณเสือครับ โอเค ตรงนี้สวิตจะมีสวิตเหมือนเดิมนั่นเองครับ
แพทิทีฟ
Competitive นะคือการแข่งขันนะ
ครับผม
ก็คือ Full HD แล้วทุกอย่างเป็น Very Low View Architecture Ultra นั่นเองครับ
อืม
140 150 เฟรม ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
พูดแต่ PUBG 140เฟรมนี่แบบดีเลยนะ
ไม่แย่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 140 เฟรมสำหรับ PUBG จบ ต่อไป Red Dead Redemption 2 ครับ Red Dead Graphic ตรงนี้เป็นFull HD ครับ โอ้โห Texture Ultra ที่เหลือเป็น High Q
เฮ้ย
DL Balance Texture Ultra ที่เหลือเป็น High
ครับ
แรงอยู่นะ โอ้ยก่อ60 เฟรมได้ก็ โอ้โห
การ์ดจอบ้าบอมันแรงด้วย
เฮ้ย
<laughs> แล้วน้ำเยอะด้วยนะ
ฮะ
น้ำใน map ใน map ใน map พี่คิดอะไรอ่ะ
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดอะไรเลยกูสาบาน
โอเค โอเค
Full HD FSR 3 Frame Gen ปิด ray ปรับสุดว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ใช่เหรอ ฮะ Cyberpunk
อืม
Full HD FSR 3 Frame Gen ปรับสุดงั้นเหรอ โอ้โหเหี้ย
เดี๋ยวแล้ว
แต่ว่า
ใส่การ์ดจอถูกตัวปะเนี่ย
ถูก
<laughs> มันแรงจัง
ก็ใช้ FSR 3 Frame Gen ช่วยไงถ้าพลังดิบก็ไม่รอดนะครับ
อ่า ครับ
เห็นปะสังเกตดูว่า CPU แบกไหวนะครับ 5,500 แบกไหวเห็นปะ
อ่า
เนี่ย Cyberpunk เนี่ยเล่นได้ประมาณ 80 เฟรม 90 เฟรม ปรับสุดนะ ปิด FSR 3 Frame Gen อาจจะมีภาพแตกบ้าง
อืม
นะครับ ภาพแตกบ้างเป็นเรื่องปกติครับ โอ้โห frame rate ไอคิวปรับภาพอะไรเนี่ย
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะมึง Full HD อันนี้แรมเกินไม่ต้องไปกังวลนะ
ช่างมัน
ช่างมันนะ Full HD on X2 ครับ ปรับ High หมดว่ะ
โอเค
ปรับ High หมดก็ไม่แย่หรือเปล่าครับคุณคิวครับ อันนี้แค่ลอง test เดินเล่นที่เมืองแฟมนะ ขำๆนะคิว นะครับ ก็ประมาณนี้ มันก็เล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละคิว แต่ว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้แบบลื่นปลื้ดปราดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าถามว่าหงุดหงิดมันก็ไม่หงุดหงิดหรอกครับปกติครับ
ใช่
ต่อมา Silent Hill 2 Silent Hill 2 นี่เล่นได้นี่ตัวใครตัวมันนะ
ครับ
FSR 3.1 Frame Gen ปรับ low
เอาแล้วไง
เอาแล้วไง FSR 3.1 เพราะว่า Silent Hill เนี่ย มันไม่มี DLSS Frame Gen มันมีแต่
ใช่
FSR 3.1 Frame Gen อันนี้คือ
ครับ
Silent Hill 2 Remake ครับ ไม่แต่ภาพไม่สวย
จริง
แต่ภาพไม่สวยแต่ถามว่าเล่นได้ไม่เล่นได้
จริง
แต่ภาพไม่สวย ผมพูดแค่นี้แล้วกัน 72 เฟรม
ครับ
80 90 เฟรมแบบนี้ก็ ผมถือว่าบางช่วงก็ไม่ได้สูง แต่บางช่วงมันก็ได้ของมัน
ครับพื้นที่โล่งๆก็นี่หนักหน่อย
นะครับ หนักๆหน่อยหนัก อันนี้อาการหนักเลยก็ไม่แนะนำดีกว่าเนอะ ปรับ High
ครับ
FSR 3 Frame Gen Balance แล้วกัน จบ
อ่าฮะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรนะ100กว่าเฟรมตรง
As evenings go, that was entirely too eventful.
นี้นะครับก็ถือว่าเล่นได้แหละนะสำหรับ God of War ถ้าไม่ซีเรียส
Though I admit it was a bit like old times there,
มากนะ เพราะว่า
for a moment.
หนึ่งคือเกม เนี่ย optimize มา
The three of us navigating some
ดี
มากมาก
hitherto unhappened upon
นะครับ มากๆ
ใช่
patch of forest.
ทำให้มันรอด นั่นเองนะครับ
Been a while since you've joined us.
ผมแล้วก็มี frame gen ด้วย
มี frame gen อะไรอย่างเงี้ยนะ
If that's what you mean.
ครับ
Ah, well.
Full HD ปรับอะไรอะปรับ low วะ
ปรับ low นะ
ปรับ low DL balance นะ
DLSS ครับ
อย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าพลังดิบไม่ไหวนะ
จริง
ยังก็ต้องเพิ่งปรับ DLSS balance ตัวเรื่องปกติ แต่อันนี้ถือว่าเล่นได้นะภาพไม่แย่นะครับ ต่อไปครับ Minecraft ครับ
Setting Minecraft กันครับ Full HD ครับผม
Full HD
shader เป็นตัวเดิม
เป็น BSL
ครับผม
BSL
20 ชัก
20 ชักโอเค เล่น มีอาการบ้าง แต่ก็ไม่ได้รำคาญ
ใช่
เพราะว่า Minecraft มันไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นโหแต่แม่งโหลดกระจุยเลยนะ
ขี้
107 เฟรม 80 เฟรม
ก็ประมาณนี้ ครับผม
ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ CPU เหมือนเดิม นี่คือ AMD Ryzen 5 5500 เหมือนเคย 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ คือ ASUS Prime A520 MK RAM เป็น Gale Orion เป็น 16 GB DDR4 Bus Speed 3,200 MHz แล้วก็ Storage ตรงเนี้ยสามารถที่จะอัพได้ อาจจะเป็น 256 ถ้าใครมองว่าน้อยก็เพิ่มสัก 600-700 บาท คุณจะอัพเป็น 512 ได้ หรือเพิ่มสักพันกว่าบาท คุณจะได้1เทราไบต์อันนี้แล้วแต่ตามงบประมาณที่คุณมีแล้วกัน ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ที่เป็นการ์ดจอวันนี้จะเป็นตัว Palit ตัว Storm X ตัว6 GB นั่นเองครับ RTX 3050 เห็นปะมี DLSS แต่ไม่มี Frame Gen เพราะว่า supply ตรงนี้เป็น 550 วัตต์ 80 plus Silver ตรงนี้นะครับดังนั้นเครื่องนี้ 15,690 จาก iHAVECPU ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ